สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ สนใจและก็นิยมพระ ปิดตา นะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับวันนี้นะครับรายการวิเคราะห์ผ่านเลนส์นะครับก็ นำพระนะครับในยุคต้นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมและได้ศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วงแรกที่เคยทำผ่านไปนะครับ ภาพที่ถ่ายออกมาอาจจะไม่ชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้ กล้องที่เป็นเลนส์มาโครนะครับ ในการถ่ายนะครับเนื้อหาสาระก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินใช่ไหมครับที่ เขาบอกกันว่าในยุคต้นเนี่ยพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยพระปิดตาเนี่ยเขาจะเรียกว่า พิมพ์จุฬาเล็กและก็จุฬาใหญ่นะครับซึ่งเราเห็น พระปิดตาในปัจจุบันนะครับที่ลงหนังสือนะครับที่เขาเล่นหากันเนี่ยซึ่งเราดูยังไงมันจะเป็นจุฬายังไงวะมันก็เป็นเหมือนกับ พระสังฆจายมั่งหรือ เป็นรูป ปั้นปิดตาลอยองค์นะครับซึ่งดูไม่เหมือนนะครับดูไม่เหมือนกับจุฬานะครับ ผมจะบอกเลยนะครับวันนี้ผมเอายุคต้นมาให้ดูแล้ว เพื่อนๆจะได้รู้เลยเนี่ยเหมือนจริงๆ คือบอกว่า รูปทรงเหมือนว่าวจุฬาก็คือเหมือนจริงๆนะครับแล้วเนื้อหานะครับ ผิวพรรณวรรณะเนี่ยความแห้งความเหี่ยวความย่นเนี่ย ผมซูมมาให้เห็นได้ชัดเจนเลยครับ เริ่มเลยนะครับ เนี่ยแหละครับองค์ที่ เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูสังเกตให้ดีนะครับ มองแค่ผิวเผินก็ได้นะครับ จะเห็นเลยนะครับรูปร่างก็เหมือนกับว่าวจุฬาเห็นไหมครับ เนื้อผิวพรรณวรรณะนะครับ จะแห้ง เหี่ยวย่นนะครับ และดูแก่ง มากนะครับ พระเนี่ยนะครับถ้าเราส่องลงไปในเนื้อลึกๆนะครับเราจะเห็นเลยว่า มวลสารต่างๆเนี่ยเรายังเห็นนะครับ ยังเห็นได้ ชัดเจนนะครับ นะครับแล้วก็ด้านข้างลำตัวนะครับ เราจะเห็นเป็นสีดำนั้นนะครับจะมีคราบลักเก่า เนี่ยถ้าเราอยากจะดูลักเก่าเป็นเนี่ยองค์นี้เห็นเลยนะครับ แล้วพระที่เป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับซึ่งพระของท่านเนี่ยเริ่มทำเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับซึ่งในยุคนั้นน่ะ เขาใช้น้ำมันตังอิ๋วแล้ว ถ้าเอาไปเทียบกับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับก็ ก็ใกล้ๆกัน ยุคใกล้ๆกันเลยนะครับซึ่งก็ใช้น้ำมันตังอิ๋วในการผสานเนื้อพระนะครับ ผมเชื่อว่านะครับการสร้างพระปิดตาในยุคแรกๆที่ท่านกลับมาจากการธุดงค์แล้วนะครับคือท่านเริ่มสร้างพระปิดตาแล้วนะครับผมเชื่อว่ามวลสารเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะครับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ครบอยู่นะครับ ซึ่ง การสร้างพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนั้นนะครับท่านก็จะได้เก็บรวบรวมนะครับมวลสารมงคลต่างๆนะครับ โดยเฉพาะว่านยานะครับ ที่หายากนะครับซึ่งท่านธุดงค์ไปในกลางป่าลึกนะครับ รอยต่อระหว่างประเทศนะครับไทย ลาวกัมพูชาอะไรพวกนี้นะครับ ในคราวที่ท่านออกธุดงค์เนี่ยนะครับก็นำมาผสมกับสมุนไพรนะครับผงเกสรและก็มวลสารสำคัญคือผงยันมหาโสรสมงคลนะครับและก็ผงยันไตรสรณาคมนะครับ ซึ่งเป็นสูตรยันนะครับตำรับเฉพาะของท่านนะครับ จะมีคุณวิเศษสุดนะครับทางด้านคุ้มครองป้องกันนะครับ และก็เสน่ห์มหานิยมนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นที่เลื่องลือ มาช้านานแล้วนะครับ ส่วนพิมพ์พระนะครับผมเชื่อว่าก็ ผ่านการเวลาและก็ผ่านการพัฒนาพิมพ์พระมาเรื่อยๆนะครับจากพิมพ์พระที่ว่าทำกันแบบทำกันเอง นะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ทำกันแบบบ้านๆทำกันแบบคนในวัดทำกันนะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนามีช่างฝีมือนะครับช่างชาวบ้านนะครับ ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับพิมพ์พระก็มีความ ได้รูปได้ทรงสวยงามขึ้นเป็นลำดับ นะครับ พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็ถูกจัดอยู่ในอันดับสองของ เบญจภาคีพระปิดตานะครับแต่ถ้าดูจริงๆนะครับ ตามพศเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านทำพระปิดตาเนี่ย ก่อนหลวง พ่อแก้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อแก้วเนี่ยเขาทำพระปิดตาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบนะครับส่วนของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยทำเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบนะ แล้วก็ส่วน พิมพ์ทรงนะครับพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อหาเนี่ยจะเป็นสีในยุคแรกๆนะครับก็เป็นเนื้อผงนะครับซึ่งเมื่อผสมกับ ว่านยาที่เป็นสมุนไพรนะครับนะครับพวกนี้ก็จะมียางออกมานะครับ แล้วก็มีการผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับพระก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็พอ ผ่านการเวลาไปนะครับการ ขับตัวการระเหยความชื้นนะครับนำพาน้ำมันตังอิ้วขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระนะครับก็ทำให้เกิด แต่ละจุด พื้นผิวขององค์พระเนี่ยจะมีความ อ่อนแก่ นะครับของสีผิว แตกต่างกันเป็นธรรมชาตินะครับ บางส่วนก็มา ชุบลักนะครับพอชุบลักเนี่ยก็โดน น้ำลักนะครับผสมกับตังอิ้วนะครับก็สีออกจะเข้มๆหน่อยนะครับ ผมก็นำกล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับซึ่งไอ้กล้องพัน เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น กล้องที่ มีฐานเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับซึ่งมีน้ำหนักนะครับแล้วก็เวลาจับภาพอะไรเนี่ยมันจะทำให้ เสถียรนะครับไม่พับไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ภาพไม่เป็นคลื่นนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ พระองค์นี้นะครับที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ จะสังเกตนะครับว่า ทางด้านล่างสุดนะครับ ทางด้านล่างสุดขององค์พระเนี่ยจะมีรูนะครับ จะมีรูนะครับพระองค์เนี้ยผ่านการปั้นนะครับ ผ่านการปั้นแล้วก็มากดนะครับกดซึ่งบล็อกพิมพ์ก็จะไม่ค่อย สวยงามเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบว่าวจุฬากางแขนกางขาออก นะครับจริงๆก็คือเหมือนนั่งนะครับเพียงแต่ว่าทำกางแขนกางขาออกเหมือนว่าวจุฬานะครับ และพอเวลากดนะครับอ่าก็น่าจะเป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับพอกดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่า ด้าน เวลางัดออกมาจากพิมพ์นะครับก็ก็จะใช้ก้านนะครับผมอ่าส่องดูแล้วนะครับอ่าจะออกอ่าเป็นรูกลมๆเห็นไหมครับโค้งๆออกเหลี่ยมๆเหมือนก้านธูปเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมเหมือนก้านธูปนะครับเป็นรูออกกลมๆเหลี่ยมๆเหมือนก้านธูปเสียบ นะครับเสียบแล้วก็มา ตั้ง ตากแห้งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ทุกอนูของพื้นผิวนะครับทุกตารางมิลลิเมตรเนี่ยมีความเหี่ยวย่น เนี่ยฮะ เนื้อพวกนี้นะครับ ธรรมชาติมากๆเลยครับผ่านกาลเวลามานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับพระ ทำอยู่ในยุค บางขุนพรหมเอาง่ายๆยุคเดียวบางขุนพรหมนะครับ แต่การผสมผสานของเนื้อหา ของที่เอามาทำเป็นองค์พระเนี่ยครับจะแตกต่างกันบ้างนะครับกับทางบางขุนพรหมนะครับซึ่งพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย จะเน้นปูนเป็นหลักนะครับเพราะว่าเร่งในการทำนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงถ้าเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพิมพ์บ้านๆเลยชาวบ้านเลยฮะ ลูกศิษย์วัดเอ่ยหลวงพ่อทำเนี่ยช่วยกันทำ นะครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับ คนที่มาทำบุญแม้ตอนใส่บาตรก็ ทำด้วยนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ คราวนี้ผมก็จะซูมเข้าไปดูเลยนะครับลึกๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็พิจารณานะครับ <coughs> นะครับ ก็ ส่วนพิมพ์พระปิดตานะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับเขาเขาบอกว่าหน้าผากนะครับ จะต้องยุบนะครับ หน้าผากจะต้อง ยุบ ทุกองค์หรือไม่ยุบก็มีนะแต่มีน้อยแต่ผมเชื่อว่าการพัฒนาพิมพ์นะฮะ มัน มันไม่ใช่ว่า ยุบอย่างเดียวหรือเปล่ามันไม่ใช่ฮะมันก็มีหลากหลายนะครับพัฒนาพิมพ์มาเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับว่า หลวงหลวงพ่อท่านนะครับ การ การทำพิมพ์พระของท่านเนี่ยใช้เวลา ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึง ก่อนที่ท่านมรณภาพนะครับท่านทำพระปิดตามาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ ยี่สิบเอ็ดปี เพื่อนๆลองคิดดูฮะ ยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยที่ท่านเริ่มทำพระมา เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าพระจะมีหลวงในยุคหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยจะมีน้อยไหมครับ ไม่น้อยนะแล้วก็มี พิมพ์ สองพิมพ์สามพิมพ์แค่นี้ไม่ใช่นะครับผมบอกเลยว่ามีมากกว่านั้นนะครับ และอย่าลืมนะครับว่า ในใน ในยุคที่ท่านอยู่ ยี่สิบเอ็ดปี ท่านทำออกมาเนี่ย กี่พิมพ์ แล้วพิมพ์หนึ่งทำออกมากี่องค์ เยอะนะฮะ แล้วตอนที่ท่านมรณภาพนะครับอย่างตอนที่ท่าน มรณภาพ ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าเนี่ย ท่านมรณภาพแล้วเนี่ย เก็บพระศพท่านไว้ ไม่ชาวนกิจเนี่ยสี่ปี นะครับ สี่ปีนะครับในสี่ปีนี้คนมากราบไหว้พระศพนะครับ ตอนนั้นก็ นำพระที่เก็บ จากตอนที่ท่านทำไว้เนี่ย เอามาให้กับญาติโยมทำบุญนะครับที่มาไหว้พระศพนะครับส่วนหนึ่งก็ทำเพิ่มโดยใช้ผงมวลสารเก่าที่ท่านปลุกเสกแล้วนะครับ และก็การพัฒนาพิมพ์ก็มีเพิ่ม สี่ปี คือพระหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย คิดดูฮะยี่สิบเอ็ดปีตอนท่านอยู่ทำมา แล้วก็อีกสี่ปีเนี่ยก่อนที่ชาวนกิจมวลสารพวกนี้ นะครับ อ่าซึ่งอ่าตอนหลวงพ่ออยู่นะครับ อ่าท่านสร้างโบสถ์ สร้างศาลาอะไรก็หลายอย่างนะครับโดยทำพระปิดตานะครับ แต่พออยู่ใน มวลสารก็จะครบในยุคนั้นนะฮะแต่พออยู่ในยุคของหลวงปู่กลิ่นนะครับ ยุคของหลวงปู่กลิ่นยุคต้นเนี่ยที่ท่านทำพระเจดีย์ จนเสร็จแล้วเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยในสี่ปีเนี่ย ปัจจัยเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นคนมาทำบุญนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละครับ พระออกมาเยอะมากๆเลย นะครับผมก็มีการเช็คน้ำยาอายุนะครับก็พระได้อายุนะครับร้อยกว่าปีนะครับพระได้อายุนะครับ ก็ในปีเดียวกันนะครับที่หลวงพ่อท่านมรณภาพเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์นะครับก็ได้สร้างรูปหล่อรูปเหมือนของท่านนะครับไปไว้ที่ศาลาการประเรียนนะครับ ในช่วงนี้ก็ผมบอกเลยคนมาไหว้มาทำบุญเนี่ยเยอะมากนะครับ แม้แต่กระทงสามสีนะครับที่ประชาชนมากราบไหว้ของหลวงพ่อเนี่ยครับเยอะมากนะครับ จนไม่มีที่ไว้อะครับ แล้วทุกคนก็ได้พระปิดตาคนละองค์สององค์นะครับด้วยบารมีนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับทำให้ในยุคของหลวงปู่กลิ่นเนี่ยนะครับ มีปัจจัยนะครับที่ มา บูรณะวัดและก็สร้างพระเจดีย์จนสำเร็จในยุคของหลวง ปู่กลิ่นนะครับ คิดดูฮะว่าพระช่วงนั้นออกมาเยอะขนาดไหน นะครับ เนื้อว่งเนื้อว่านเนี่ยนะครับ คือไม่ได้เยอะมากนะครับและการขูดชัญญาเรือเนี่ยเรือมันไม่ได้มีเยอะขนาดจะมาขูดกัน ขนาดนั้นนะครับ ผมจะบอกนะฮะวัดเนี่ยเหมือนวัด ป่าวัดสวนสมัยก่อนถนนหนทางก็ไม่สะดวกนะครับ มาทางเรือเป็นหลักแม้แต่ถนนที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับที่เห็นสะดวกนี่ก็ ไม่กี่ปีเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ศึกษาไปดูในช่วงแรกๆนะครับ ชาวบ้านเขาจะบอกเลยว่าถนนหนทางที่ดีเนี่ย ไม่นานนี้เองนะครับที่ทำแล้วโอ้โหน่าเข้าถึงวัดได้ง่ายนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเห็นเนื้อหามวลสารของพิมพ์ชลูดที่ผมเอามาไหมครับ เนี่ยครับ ผิวอย่างเงี้ย เก่าแก่ง ปฏิเสธไม่ได้เลย ทำไม่มีเหมือนฮะ ทำยังไงก็ไม่มีเหมือนคือผมเนี่ยศึกษาทั้ง พระ สมเด็จนะครับ ในแต่ละยุคแล้วก็ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ซึ่งมีทั้งหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กิม นะครับแล้วก็หลวงพ่อทองสุขนะครับที่ที่ผมมีแล้วก็ศึกษาอยู่นะครับซึ่ง ที่มาของ พระของวัดสะพานสูงเนี่ยนะครับก็ได้มาจาก เพื่อนนะครับที่คุณพ่อเขา เคยทำบุญนะครับอยู่ในยุคของหลวงพ่อ ทองสุขนะครับเคย นิมนต์มาทั้งทำบุญบ้านแล้วก็เคยไปที่ทำบุญแล้วก็ไปหาหลวงพ่อที่กุฏินะครับ ผมก็คาดว่าพระชุดนี้น่าจะได้จาก หลวงพ่อทองสุขนะครับ ซึ่ง ผู้ใหญ่สมัยนั้นนะครับ เคยบอกว่าพระหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยหาไม่ยากในยุคนั้นเนี่ยยังยังหาได้อยู่นะครับ ซึ่ง บางท่านนะครับก็บอกว่า พระเนี่ย ถ้าเราไปทำบุญนะครับ กับหลวงพ่อทองสุขนะครับก็จะได้พระจากหลวงพ่อ นะครับที่เก็บไว้นะครับในกุฏิก็มาให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับในยุคนั้นยังหาได้กันอยู่นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะใช้กล้อง ไมโครสโคปนะครับ เจาะลึกของเนื้อผิวขององค์พระนะครับ รุ่นนี้เป็น พัน เอ็กซ์ นะครับ ฐานรองรับกล้องนะครับเป็นโลหะอลูมิเนียมอลลอยนะครับก็จะมีน้ำหนักนะครับทำให้ตัวกล้องเคลื่อนไหวน้อยที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อ พระนะครับผิวพรรณวรรณะนะครับจะค่อนข้างแกร่งนะครับมีอายุนะครับ ผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ เห็นไหมครับ คราบต่างๆก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ การศึกษาพระนะครับ ในคนรุ่นใหม่เนี่ยผมสังเกตนะครับ การที่จะฟังเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่าสตอรี่ของคน รุ่นก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะคิด ถึงความเป็นไปได้นะครับ ว่าเรื่องที่เล่ามานั้นเป็นไปได้ไหมเป็นเรื่องจริงไหมอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบางที ปากต่อปากนะครับ ผ่านการเล่าปากต่อปาก เล่ากันมานะครับผ่านมาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเป็นร้อยปีนะครับเรื่องก็มีการผิดเพี้ยนนะครับ การแต่งเติมก็จะมีพินิหารก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่คนรุ่นใหม่นี่จะไม่ใช่นะครับคำว่าทำไมอะไรยังไงเนี่ยเขาจะเยอะนะครับ และผมเชื่อว่านะครับการใช้เหตุผลนะครับศึกษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยฮะชัวร์ที่สุดนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับจะมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับครับอันนี้ก็เป็นกล้องสองเลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ อองค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น หกสิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟสองดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู หกสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู สามสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพอ่าไม่อ่า เขาเรียกอะไรไม่ไม่โคลงเคงไปไม่โคลงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของอ่าเนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ พัน เอ็กซ์ นะครับก็จะ ใช้ ยู เอส บี ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียงหนึ่งหยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ สองนะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับสาม ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลักสิบปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ สี่ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ ห้าฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมีสามข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ